สวัสดีครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์แล้วนะครับ อาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา ห้าโมงเศษๆแล้วครับ ก็เป็นการรายงานชีวิต ถ่ายทอดความคิดความรู้สึก ในช่องชีวิตใหม่สร้างได้ หรือกลุ่มธรรมนำชีวิตนะครับ หรือทาง เฟซบุ๊ก นะฮะ ที่จะสามารถดูกันได้ ฟังกันได้ ชมกันได้นะครับ นี่ก็เป็นโอกาสนะฮะ ที่เราไม่มีสถานีโทรทัศน์ ไม่มีรายการของตัวเอง อาศัยปัจจัยที่เรามีอยู่นะครับ ผมก็เชื่อว่านะครับ หลายบ้านหลายสำนักงาน พวกเราก็สามารถทำอย่างที่ผมกำลังนำเสนอนี้ได้นะครับ ก็เป็นการ เก็บบันทึกนะครับ เรื่องราวเอาไว้ทางอากาศนะ ทางคลื่น ทางอินเทอร์เน็ตนะฮะ ในช่วงที่รอนะครับ ประมาณสักหกโมงกว่าๆนะ ต้องเดินทาง ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชั่วโมงเสริมสร้างคุณธรรมหรือชีวิตใหม่สร้างได้นะครับ ภารกิจ ชีวิตใหม่สร้างได้นะครับ ก็เป็น โรงเรียน โรงเรียน หรือการแนะนำข้อมูลความรู้ ให้กำลังใจนะครับ ว่าชีวิตเก่าจะเป็นอย่างไรนั้นมันก็ผ่านมาแล้ว คนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะเป็นได้ เพราะงั้นเราต้องพึ่งพาตัวเอง ถ้าเราไม่พึ่งพาตัวเองเราหวังแต่พึ่งพาคนอื่น ความผิดหวัง ความไม่สมหวังเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะเราจะต้อง อาศัยคนอื่น ก็เหมือนกับความสุขที่ผมเคยบอกเอาไว้แหละนะครับ ว่ามันมีความสุขภายในกับภายนอก ความสุขภายนอกคือต้องอาศัยปัจจัยภายนอก นะครับ แต่ความสุขภายในคืออาศัยภายในอาศัยใจของเรา อาศัยความคิดความรู้สึกของตัวเองนี่แหละ จะสุขจะทุกข์ก็อยู่ที่ใจนะฮะ ในท่ามกลางนะครับ สถานการณ์การเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองนะครับ ก็กำลังเข้มข้นขึ้นทุกขณะนะครับ บางกระแสนะครับ บางสายก็ให้ระมัดระวัง จะเกิดเหตุการณ์นองเลือด เกิดการฆ่ากันระหว่างคนไทยด้วยกัน ตอนนี้มวลมหาประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องการปฏิรูปก่อนเลือกตั้งนะครับ กับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ ก็เป็นฝ่ายรัฐบาลนั่นแหละ ฝ่าย เพื่อไทย ฝ่ายนปช หรือเรียกว่าฝ่ายของระบอบทักษิณนะครับ ก็ฝ่ายหนึ่งก็ฝ่ายกปปส นะฮะ ก็ฝ่ายที่ไม่เอาระบอบทักษิณ ก็มีอีก หลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับ เป็นฝ่ายที่อยากให้มาพูดคุยเจรจากันนะครับ แต่ดูจากนะฮะกระแสของคนที่มีความรู้ คนที่มีข้อมูลนั้นเนี่ยเขาต้องการปฏิรูป เขาต้องการให้มีนายกเฉพาะกิจขึ้นมานะเพื่อปรับปรุงแก้ไขโครงสร้างนะครับ เตรียมการเพื่อให้การเลือกตั้งบริสุทธิ์ยุติธรรม แล้วก็ให้ เอ่อเรียบร้อยก่อนให้เป็นที่ยอมรับ นะครับค่อยมีการเลือกตั้ง ไม่ใช่เลือกตั้งมาแล้วเนี่ย ได้มาแบบเดิมๆนะครับ เกิดการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับเกิด นโยบายประชานิยม เกิดการมอมเมาประชาชนนะฮะ ผมก็อยากเสนออย่างนี้นะครับ คือทางฝ่ายพรรคพวกด้วยกันนี่แหละนะครับ ก็ให้เกียรติท่านก็คือท่านอดีตกำนันสุนทรการแก้วเนี่ยนะ ท่านก็พูดไว้เป็นประจำว่า ทำไมการเลือกตั้งเนี่ยนะครับไม่จัดแบบเรียลิตี้ เอ่อก็มีประกวด เดอะสตาร์นะครับตามหาศิลปินเนี่ยแล้วก็ตามหานักการเมืองได้นะครับ เนี่ยมัวจะมาทะเลาะกันว่าเลือกหรือไม่เลือกดีเนี่ยนะครับ ถ้าไม่เลือกเนี่ยจะเกิดการนองเลือดนะนะฝ่ายแดงนี่ไม่ยอมนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งเลือกได้อย่างไรเลือกไปก็ได้ ไอ้พวก คุณกลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กกต.นะฮะวันนี้ก็ให้ข่าวว่าจะหารือเรื่องการเลือกตั้งกับรัฐบาลในวันที่สิบสี่ อีกสองวันเนี่ยนะสองสามวันที่ถึงเนี่ย ส่วนในวันพรุ่งนี้ท่านประธานสวนะครับว่าที่นะฮะคือท่านสุรชัย ก็จะนัดพิเศษนะฮะสวหนึ่งร้อยห้าสิบคน ถกกันนะเรื่องทางออกของประเทศ ในจำนวนสว หนึ่งร้อยห้าสิบคนที่มาจากการเลือกตั้ง ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับ เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับผมด้วยนะสวจันทบุรีนะครับ ก็ว่าอยากจะต่อสายพูดคุยเหมือนกันว่าที่เลือกประธานเนี่ยท่านท่านเลือกใคร <laughs> แล้วก็ถ้ามีการถกแถลงกันในเรื่องของ บรรยากาศบ้านเมืองเนี่ยนะรัฐบาลคนกลางหรืออะไรก็ตามเนี่ย มีความเห็นอย่างไรนะครับ สำหรับในส่วนตัวของ กับผมเนี่ยนะครับ ผมก็อยากจะแนะ อยากจะไม่ใช่แนะนำหรอกนะครับ อยากจะ เสนอแนะนะเสนอแนะว่า ถ้ามันมีการเลือกตั้งเนี่ยเป็นไปได้ไหมนะครับว่า ทางรัฐบาลหรือทางกกต.เนี่ยนะครับเอื้ออำนวยความสะดวก ไม่ให้ผู้สมัครเนี่ยต้องลงทุนลงแรง นะครับ ไม่งั้นคนที่ไม่มีเงินไม่มีทองก็ต้องไปเป็นทาสของพรรคการเมืองแหละ และพรรคการเมืองก็มีคนของพรรคอยู่แล้วนะฮะ อาจจะหาคนที่มีความมุ่งมั่นอุดมการณ์ตั้งใจเข้ามา เข้ามาสู่การเมืองนี่มันยากเหลือเกินนะครับมันยาก ถ้าไม่ไปเป็นลูกน้องเป็นคนใกล้ชิดนะฮะยอมรับ ข้อเสนอนโยบายนะครับ ก็คือ เราจะมีความคิดอิสระเป็นของตัวเองลำบากเพราะเราจะต้องพึ่งพาเงินทองอำนาจจากเขา แต่ถ้าหากว่าทางกกต.รัฐบาลเนี่ยนะ หาเสียง การรณรงค์หาเสียงเนี่ยไม่ให้ผู้สมัครต้องเดือดร้อน เปิดเวทีให้ นะฮะทำป้ายให้ มีวิทยุมีโทรทัศน์มีเคเบิลนะฮะมีเวทีให้อย่างทั่วถึงเลยเพื่อให้ประชาชนสามารถเห็นฟังสัมผัส ผู้สมัครได้อย่างใกล้ชิดตัดสินใจได้อย่าง ชัดเจนพอสมควรว่าจะเลือกใครนะฮะ ถามนะฮะ ถามแล้วก็ดูจับไม้จับมือนะฮะเหมือนนางงามกรรมการตัดสินนางงาม นะฮะนี่ประชาชนเนี่ยผู้เลือกไม่ไม่สามารถมีข้อมูลที่ใช้ดุลพินิจตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งระดับใดก็ตาม ผมก็เชื่อว่า นะฮะ นี่ฮะลูกชายผมเนี่ยนะครับทายาทคนต่อไปเนี่ยนะฮะเป็นเรียกผลนะครับ แต่นี่ก็นิ่งไม่นิ่งนะฮะ เนี่ยผมก็ต้องคอยดูว่าเขาวิ่งไปไหนบ้างนะครับ อาจจะทำอะไรก็ไม่ไม่ค่อยได้หรอกนะฮะแต่ตอนนี้มีคนช่วยดูก็ ก็โชคดีหน่อยนะครับ นี่กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่อยากจะให้แต่ละจุด แต่ละที่แต่ละพื้นที่นี่ได้มีการทำกันเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็มีอบตเทศบาลเนี่ย ครอบคลุมทุกพื้นที่นะ แต่เวลาเลือกตั้งเนี่ยนะฮะไม่มีผู้สมัคร บางทีสมัครคนเดียว หรือสมัครแข่งกันสองคนก็ ผู้สมัครก็แบบเหมือนเหมือนกันนะครับใช้เงิน วิสัยทัศน์นโยบาย ที่บริหารจัดการเนี่ย แทบไม่มีน้อยมากนะฮะไม่กล้า คิดว่ามันผิดกฎหมายเลือกตั้งนะไม่มีความรู้ความเข้าใจเพียงพอนะฮะ อย่างท้องถิ่นที่ผมอยู่เนี่ยนะฮะก็ใกล้แล้วนะครับอีกไม่กี่เดือนเนี่ยนะครับจะครบวาระและนายก ผมก็อยากจะตามหานะฮะ ตามหาคนที่ห่วงใยบ้านเมืองเนี่ยนะครับมา ตั้งกลุ่มกันขึ้นมานะฮะ ตอนนี้ผมทำกลุ่มทำนำชีวิตอยู่นะครับ มา ร่วมไม้ร่วมมือกันจิตอาสารณรงค์เสนอนโยบายแก้ปัญหาให้กับท้องถิ่น อย่างจริงจังนะครับแพ้ก็ไม่ต้องไปอายนะครับแต่จับกลุ่มกัน สร้างแบบอย่างที่ดีให้กับลูกหลาน นะฮะโดยใช้ธรรมนำชีวิตนี่แหละนะฮะ แล้วก็มีเรื่องเร่งด่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องของ รีสอร์ทแห่งหนึ่งนะครับ ที่ผมได้มีโอกาสไปพูดไปลั่นวาจาเอาไว้ในวันเกิดของพี่ที่เป็นเจ้าของรีสอร์ทว่าผม มาวันนี้ก็คือ ไปพบวันเกิดเขาพอดีก็เลยว่า จะมีของขวัญผมก็จะให้ของขวัญนั่นแหละนะครับก็คือจะช่วย บริหารจัดการนะครับ ให้รีสอร์ทของเขานี่ประสบความสำเร็จขึ้นนะ เขาก็ฝากเอาไว้ว่าให้ช่วยหาลูกค้าก็จะให้เปอร์เซ็นต์นะครับ และอีกอย่างหนึ่งผมก็อยากจะใช้เวลานับจากนี้ไปเนี่ย ทำงาน ทำงานนอกบ้าน นะครับไม่ใช่อยู่เลี้ยงลูก มาสามปีแล้วเนี่ยนะครับออกไปแสดงความสามารถ นะครับไม่งั้นเขาเรียกว่าความน่าเชื่อถือความศรัทธา จากคนรอบข้างก็จะน้อยลงนะ มันกลายเป็นเก่งในทฤษฎีนะฮะสอนชีวิตใหม่สร้างได้ปลุกพลังให้กับ สมาชิกนักศึกษาชีวิตใหม่ช่วยต้องไปทำให้ดูนะครับ ผมก็โทรไปฮะโทรไปถ้าหากว่าทางหน่วยงานนะมีงบประมาณจะมาสัมมนาก็ ขอเชิญเขาก็บอกว่าใช่ได้ได้ได้นะครับเดี๋ยวถ้ามีจะโทรมา ก็คงต้องใช้เวลานะครับถ้าเป็นไปในลักษณะนี้แล้วก็ตั้งรับเกินไปก็ต้องเชิงรุก ถ้าเชิงรุกเนี่ยนะครับให้มันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับกับเรื่อง การพัฒนาบ้านเมืองด้วยแล้วการพัฒนาตัวเองด้วยนะครับ ก็โดย ให้กลุ่มธรรมนำชีวิตเนี่ยนะครับ อาจจะเช่าเช่าทำนะฮะ ก็คือให้ทำเป็นค่ายธรรมนำชีวิต หรือโรงเรียนธรรมนำชีวิต นะฮะ นี่ก็เป็น ความคิดนะที่อยากจะไปเสนอ ก็คือว่าเราก็จัดหลักสูตรของเราขึ้นมานะผมผมผมก็เขียนเอาไว้แล้วแหละนะครับหลักสูตรของของเราเช่นหลักสูตรของห้าอเนี่ยนะการดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจ บวกกับอิทธิบาทสี่ นะครับ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาบวกด้วยพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ย นำนะครับผู้นำขององค์กรของชุมชนนะของหน่วยงานของบริษัทต่างๆเนี่ยนะฮะ มา มานอนมานอนค้างนะครับแล้วแต่ แล้วแต่งบประมาณแล้วแต่กลุ่มเป้าหมายของเราว่าจะมีงบเท่าไหร่มีเวลาว่างเท่าไหร่ ก็นอนได้หมดอะหลักสูตรของเราจัด ได้ตั้งแต่หนึ่งคืนสองคืนสามคืนนะฮะไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าหากว่าไม่สามารถนอนได้จริงๆเนี่ยเป็นหลักสูตรหนึ่งวัน นะครับ หลักสูตรหนึ่งวันแล้วมาช่วยกันบริหารจัดการ นะฮะเป็นวิทยากร เป็นตัวอย่าง ทั้งเรื่องของการจัดสถานที่จัดสภาพวัดสภาวะแวดล้อมสภาพแวดล้อมตัวเองก็ตาม ให้เป็นต้นแบบให้เป็นตัวอย่างตัวอย่างที่ดีมีค่าคำสอน ก็นำศักยภาพของแต่ละคนนั่นแหละที่มารวมกลุ่มกัน นะครับมาช่วยกันขับเคลื่อนโดยใช้ธรรมนำชีวิต โดยใช้ธรรมนำชีวิตนี่นะครับ แต่ละคน แต่ละคนก็มีวิธีปฏิบัติของตัวเองอยู่แล้วนะครับว่าตัวเองจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรบางคนก็ผ่านโลกผ่านชีวิตมาพอสมควร บางคนก็นั่งสมาธิสวดมนต์นะครับอ่านหนังสือธรรมะเข้าวัดเข้าวา นะฮะเห็นชีวิตมาพอสมควรแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะให้นำ ข้อมูลความรู้ประสบการณ์ของตัวเองนี่แหละมาถ่ายทอดนะครับ มาถ่ายทอดค่อยทำค่อยไปนะค่อยๆทำค่อยไปทำละนิดทำละหน่อยนะก็คงจะได้ประโยชน์ได้เวลาต่างพอสมควรนะครับ
เอาตะกร้าน้องลงมาให้ด้วย